วันที่ 30 พฤศจิกาครับผม ดูหัวน้ำอุ่มๆเลย โอเคครับ ติดเครือ รังใกล้ร้างแล้วครับ ใกล้ร้างแล้วครับ แต่หัวน้ำสวย เห็นไหมครับ หัวน้ำยังสวยเลยครับ โอเค เอารังไว้ให้เขาครับ มีด อึ๊บ รังไว้นี่ครับผม โอเคครับ ไปครับ ดับคบให้สนิทก่อน สวัสดีครับ 30 พฤศจิกา เจอมิมอีกรังหนึ่งแล้วครับผม รังที่ 2 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตัดครับ เห็นหัวน้ำไหมครับ สวยเลย โอเคครับ ตัดครับ ข้อออกครับผม ครับ วันที่ 30 พฤศจิกา เดินตามตัวกินน้ำพอดี กินดอกหญ้าครับผม ตัวน้อยมาก แต่ก็ตามเจอ รังค่อนข้างสวยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ทำครบครับผม รังสวยครับ ตัดครับ ขอวางครบไว้นะครับ ขอถุงครับผม เห็นไหมครับ หวานดี ใช้ได้เลยครับ หัวน้ำสวย โอ้โห หัวน้ำรามคอนครับ เกสรครับผม โอ้โห หยอดหัวน้ำรามคอนเลยครับ เกสร อย่าตัดรังก่อนนะครับ เพราะเกสรเขาลามคอนครับ น้ำเขาลามคอนครับผม มาไว้ก่อนครับ นี่เกสรครับผม ตัดครับ โอเคครับ อนุญาตนะครับ ขอนะครับ โอเคครับ ถอยครับผม ขอลังครับ เหยียบให้สนิทนะครับ ลูกพอได้กินครับผม หาถุงครับ แก่ไปหน่อยครับผม แต่พอได้กินครับ ไปครับ น้ำหวานครับผม น่าจะมันพอได้อยู่ครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตัดลงมาแล้วครับผม พอได้กิน รอบสองครับผม รังก็พอใช้ได้ นี่คือ น้ำหวานก็พอใช้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นมิ้นท์สองรังครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หลังจากตีผึ้ง เดินเลาะไปเรื่อย เจอมิ้มรังสวยเลย เห็นไหม เนี่ยครับ โห รังเบ้อเริ่มเลย โอเคครับผม ตีครับ ขอบคุณครับ รังเบ้อเริ่มเลย โอเคไหมครับ สวย จุดครบครับ ขอขึ้นหน่อยนะครับ ต้องขึ้นไปตัดครับผม จุดใหม่ เพราะอีกโรยไม่ถึงทั่วเลย สวยครับ ขออนุญาตตัดนะครับ โอ้โห สวยครับ ดูครับผม โอ้โห รังเบ้อเริ่มเลย สวยงามครับ มีดก็ไม่ค่อยคมละ โอเคครับ สวยงามครับผม ขอบคุณครับ ครับผม วันที่ 30 พฤศจิกา สวยครับผม ของวันนี้ โอเค รังใหญ่ ครับ